สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรูบึ้งใหญ่เนาะครับ อันนี้ก็รูบึ้งใหญ่อยู่ในสวนนี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเอาเนาะครับ คือสมัยก่อนนะครับ คือเฮาก็ ก้นบึ้งก้นหยังมาเป็นอาหารเนาะครับ ส่วนมากก็ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะครับ ก็เคยขุดเอามาแล้วก็มาจี่ตำเนาะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมื้อใดผมว่างเนาะครับ ผมก็จะมาเบิ่งวิธีที่เฮาจะจับขึ้นมาโดยที่เฮาบ่ต้องขุดเนาะครับ ใช้วิธีจับแบบสมัยโบราณเนาะครับ แต่ว่าอันนี้ซุมื้อนี้เฮาก็บ่กินมันแล้วล่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อว่างผมจะลองเฮ็ดจับขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปทำลายมันเนาะครับ คือเฮาจะจับขึ้นมาเพื่อจะให้พี่ให้น้องเบิ่งโตมันซื่อๆเนาะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะครับ มาเบิ่งรูเบิ่งหยังมันไว้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างเนาะครับ ผมจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็ถ้ามาติดตามเบิ่งเนาะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้รูใหญ่มากเลยครับ บึ้งใหญ่ครับ ครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับ